สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ รายการเราสองคนพาเพลินในแมป Adventure นะครับ
แป๊บเกมมือไม่ใช่แล้วโอ้
<laughs> วันนี้ก็อยู่กับผม spoie และนายพรชัย
ครับ
หน้าเบะ <laughs>
เจ้าเดิมนะครับ
กับแมป Glass หรือเปล่าครับ ก็เห็นอยู่ว่าเขาเขียนมา
ไม่
Glass นะครับ
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่ากระจกครับ
จริงเหรอครับโม้ผมหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเราไปเล่นกันดีกว่าครับ
แบบนี้ให้ทำอะไรครับ
แบบนี้เขาให้วิ่งไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะตายครับ
จะว่าจะตายโอ้ โอเคนำเลยครับให้ใครนำดี
ครับผม โอเคครับ โอเค เราต้องผ่านด่านหนึ่งก่อนถึงจะไปด่านอื่นได้
เอาเชี่ยว่าด่านหนึ่งแล้วไปด่านไหนวะ
อ๋อพอดีเมื่อก่อนผมเป็นคนชอบลัดขั้นตอนครับ ใครที่ดูคลิปเก่าผมนี่ผมลัดทุกด่านเลย
เกลียดครับโอ้เขาทำมายังไงทำลายเขา
อ๋อตก
อะไรอ่ะ try not to spin jump หมายควายว่าไงวะ
เขาบอกว่าให้เดินไปสปินไป
ไม่เอาไม่ปินเว้ยระดับแล้วโอ้โห
เนี่ยเขาบอกให้สปินแบบนี้ครับ
ไม่เคยทำ หมุนทีก็ตกอ่ะ
อ๋อใช้ not spin jump เอ๊ะอ๋อเขาบอกให้วิ่งวิ่งวิ่งกระโดดครับวิ่งคือกด W สองครั้งอ่ะ
อ๋อวิ่งแล้วก็กระโดดไปใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วสปินนี่อะไรวะสปินนี่หมุนนะ
สปินก็วิ่งไง
เอาละ ไม่รู้เมาโง่ภาษาอังกฤษ
นึกว่าสปินไล่ลาว
นะไม่ใช่แล้วนะมันมาวิน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตกแล้ว เป็นอะไร
อะไรอ่ะ Do you know you do now know how to make อะไรจำไม่รู้อ่าน
เขาบอกลองวิ่งไปเร็วๆดูเผื่อคุณจะผ่านได้
ไม่เอา จะช้านี่แหละ ช้าแต่ชัวร์
เออตก
ผมบอกแล้วช้าชัวร์
เฮ้ย โอ้ ผมว่าจะวิ่งเป็น step เทพๆซะหน่อยตกซะงั้นน่ะ
โอ้ยตก รองเท้าเขาให้รองเท้ามาไม่รู้เอามาทำอะไร
รองเท้าเขาบวกค่า status อะไรไม่รู้แหละ เหมือนจะกระโดดได้สูงไหนก็ ไม่เหมือนไม่รู้เหมือนกัน
เหมือน ไม่รู้ พูดเหมือนจะโอ้ยจะ
โอ้ ตก
อ๋อ
อ๋อ อ๋อเย่
ตกก็ไม่เป็นไรนี่
ตกแล้วไม่เป็นไรอะ
แสดงว่าลองเว้ย
แสดงว่ารองเท้าบวกแน่เลย ตกจากที่สูงไม่เป็นไร
ไม่ค่อยเป็นไรมาก นะ
เลือดไม่ลดเลยต่างหาก
spoie โกงหรือเปล่า
เฮ้ยผมไม่มีโอพีนะ
ผมก็ไม่มี เอ๊ะหรือผมมี
เลือดลดแล้ว
ผมเป็นคนเปิดเซิร์ฟนะครับณตอนนี้ก็ยังโหลดบิตอยู่นะครับ
อ่า พรชัยเจ้าเก่า
มันเป็นสิ่งที่ดี
โหลด AV นะครับ
เฮ้ย ไปบอกเขาเลยเดี๋ยวเขารู้หมด
ตอนนี้เราต้องตั้งใจมีสมาธิกับการโดดท่อนไม้
ตกเยอะ
ไม่
ยังไงวะสุด ตัวคนนี้ว่าคนสร้างแมป
เราเฟลเองหรือเปล่าครับ
เอา <laughs> ก็เป็นได้เอ้นี่มันยังไม่ถึงด่าน3ด่าน4เลยนะเว้ย
เฮ้ยตกอีกแล้ว
ตกอะไรขนาดนี้
เฮ้ยผมต้องแฮกแมปนะครับ
เอ็น โอ้ อย่าให้ผมต้อง OP นะครับผมบิน I am fine I can fly นะครับ ฉันกระป๋องบิน
No
ดูแบบเสียง คีย์บอร์ดเขาช่างไพเราะเสนาะหูซะเหลือเกินนะครับ ขอเป็นจังหวะนะครับ
เฮ้ย เกือบโดนได้แล้ว
โอ้โซโร่
ไม่ฮาร์ดดิสก์จะเต็มแล้ว
โอ้ขอได้ยินดีเสียใจด้วย
<laughs> ผมไม่น่าอัดด้วยเกมเลย
อัดด้วยอะไรนะเก
อั ดจากเกมอะอัดจากเกมมันเลย
นะมันได้อะมีอะ
ไม่มันมีอัดจากหน้าจอกับอัดจากเกม
อ๋อแล้วอันนี้อาจจะเกมเหรอ
ใช่
ทำไมไม่อัดหน้าจออะ
เฮ้ย เฮ้ย
เย้ผมผ่านแล้ว ตอนนี้ครับ spoie ก็ยังกระโดดต่อไปนะครับโอ้โหเสียเทพเทพ
ไปเปิด สิเปิดประตู
ไปเปิดแล้วไม่ดีไป
ไม
กระโดดมา
่
Yeah good for you เปิดละเปิดแล้วเอ้ยปล่อยแม่งเกรียนว่ะสลัดผักเอ้ยเยดโดโคละมา
ตู อ้าวแล้ว ผ่านแล้วเหรอ เย
เออ้
เปิดประตูแล้วยี่เกียจโดนแล้ว
เกรียน เชี่ย ปล่อยไม่เกรียนเยโด เยโด
เย้ไปเลเวล2กันดีกว่า
เฮ้ยอันนั้นมันไปไม่ได้
ทางนี้ไงข้างบนนี่ไง
ห้องอ่ะเขาปิดไว้เขาสงวนลิขสิทธิ์ให้มึงไปทางนี้
ทางนี้
เดี๋ยวอย่ามาโทรโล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 แถวนี้
โอ้ yeah
โอ้แบบ
no
นี่มันกระจอกจริงๆเลยอ่ะเดี๋ยวตกโชว์ ไม่ไหวแล้วเนอะเอ้ยเออเอ้ยโอ้ ไม่
โอ้
เสียงในสกายเริ่มกากแล้วตอนนี้
หยุดคลิปก่อนแป๊บนึง
เน็ตเริ่มไม่เป็นใจ เชี่ยหยุดทำไม
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนดังต่อไปนี้ยำยำอร่อยง่ายเพียงแค่หยิบเข้าปากเท่านั้นเอง